ครับนี่อยู่ใน Memorial Hall ของ มหาวิทยาลัย Harvard นะครับ ซึ่ง จะเห็นว่า รอบๆข้างทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นรายชื่อของ ผู้ที่ สำเร็จการศึกษาแล้วก็ได้ทำเกียรติคุณ ให้กับมหาวิทยาลัย Harvard ทั้งหมดนี้เลยนะแต่ละคนที่มาท่องเที่ยว ด้วยกันก็ถ่ายรูปไว้ นี่ครับก็เป็นในสาขาต่างๆ ตามที่ได้เห็น คล้ายๆกับที่โรงเรียนวชิราวุธที่ มี Hall of Fame หรือว่าคนที่ทำเกียรติคุณให้กับโรงเรียนนะครับ เนี่ย ทำสวยงามใหญ่โตมาก